รู้ไว้ไม่โง่ EP 41 นะครับ กับเกียร์รถไถฟอร์ดเขานะครับ วันนี้จะพูดถึง เกียร์นะครับ เกียร์กลาง เกียร์กลางกับเกียร์คอต่างกันยังไงนะครับ วันนี้อันนี้พามาดูเกียร์กลาง อันนี้เป็นรหัส FB นะครับ อันนี้จะเป็นรหัส FB เกียร์กลาง8x2นะครับ ให้ดูเสื้อเกียร์นะครับ ตรงหน้าต่างนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ หน้าต่างจะเป็นสี่เหลี่ยม แต่ถ้ามีแป๊บน้ำมันเข้ามาแบบนี้แสดงว่ามี torque นะครับ เกียร์ FB ลูกนี้มี torque ตัวนี้ก็ จะเป็นเกียร์ตัวที่ท็อปที่สุดนะครับ ในซีรีส์10นะครับ มูลค่าน่าก็จะแสนแสนบวกๆนะครับ ตัวนี้นะครับ FB แล้วก็มี torque นะครับ ตัวนี้ จะอยู่เกียร์ FB เนี่ยจะอยู่ในรถต้องเป็นเครื่องปั๊ม HID โตเท่านั้นนะครับ เพราะว่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายและเป็นซีรีส์3นะครับ ปีสุดท้ายและรหัสจะเป็น FB นะครับ ถ้ารุ่นที่เป็นปั๊มเหลี่ยมเป็นซีรีส์2นะครับ รหัสเกียร์ส่วนใหญ่จะเป็น FA นะครับ พอเขา run number เป็น FB แสดงว่าเป็นรุ่น3แล้วนะครับ เป็นตัวใหม่แล้วนะครับ แน่นอนเครื่องต้องเป็นปั๊ม HID โตนะครับ จะเป็นรุ่น3เกียร์จะเป็น FB นะครับถ้าเป็นเกียร์กลางนะครับ ตัวนี้พามาดูถ้าเป็น รุ่น3ที่เป็น รุ่น3เหมือนกันแต่เป็นเกียร์คอนะครับ อันนี้คือเป็นรุ่น3เหมือนกันนะครับซีรีส์3เครื่องปั๊ม HID โตฉีดเตี้ยนะครับแต่เป็นเกียร์คอพวงมาลัยนะครับ เกียร์อยู่คอพวงมาลัยนะครับ รหัสเกียร์นะครับ รหัสเกียร์จะเป็น EA นะครับ ไม่รู้เห็นไหมครับรหัสเกียร์จะเป็น EA นะครับ หน้าต่างเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ แบบนี้แต่ไม่มีแป๊บน้ำมันเข้ามาตรงนี้แสดงว่าไม่มี torque นะครับไม่มีแป๊บน้ำมันตอนนี้เรียกว่าไม่มี torque นะครับเกียร์คอนะครับ เกียร์คอตัวนี้ไม่แพงครับมูลค่าประมาณ 20,000นะครับ 20,000 บาทซื้อได้ครับเกียร์ตัวนี้ เดินหน้า8ถอยหลัง4นะครับ อัตราทดเกียร์มันก็จะชิดกว่าเกียร์กลางนะครับอัตราทดเกียร์จะชิดกว่านะครับเดินหน้ามี8เกียร์ถอยหลังได้4เกียร์นะครับ เกียร์ก็จะละเอียดกว่านะครับแต่คนไทยไม่ค่อยนิยมครับเพราะว่ามันถอยช้าไม่คล่องตัวนะครับคนไทยชอบแบบคล่องตัวนะครับ ราคาเกียร์ตัวนี้ก็ประมาณ 20,000นะครับ ส่วนราคาถ้าเป็นเกียร์ FB ก็แสนกว่านะครับคราวนี้รถถ้าเป็นเกียร์คอกับเกียร์กลางแน่นอนราคาต่างกันแน่นอนเป็นแสนนะครับเพราะว่าราคาเกียร์มันมูลค่าต่างกันนะครับ ดูง่ายๆนะครับ ตอนนี้เป็นซีรีส์3เครื่องจะเป็นปั๊ม H ID โตนะครับสังเกตดูซีรีส์3นะครับเครื่องจะเป็นปั๊มกลมนะครับปั๊ม H ID โตนะครับ เดี๋ยวถ้าเป็นรุ่น2นะครับจะเป็นปั๊มเหลี่ยมเป็น ID โตนะครับ วิธีดูนะครับ แน่นอนครับถ้าเป็นเครื่องปั๊ม H ID โต เลขตัวถังต้องเป็น BC นะครับมาดู BC จริงไหมครับ นี่ครับ BC นะครับBC จริงนะครับ ตัวนี้เป็น7610นะครับ7610เลขเครื่องต้องขึ้นต้นด้วยอะไรครับมีใครทายถูกครับ แน่นอนนะครับต้องเป็น F นะครับดู นะครับเป็น F จะเป็นตัวเทอร์โบนะครับจะเป็น F รหัส F นะครับ คราวนี้มาทบทวนความจำนะครับ ถ้าเป็น 5610 นะครับ 5610 นะครับ 5610 เป็นซีรีส์ 3 นะครับ เป็นซีรีส์ 3 เลขตัวถังต้องเป็นอะไรครับ BC นะครับ ต้องเป็น BC นะครับ ดูครับจริงไหมครับ BC นะครับ BC นะครับ ถ้าเป็นซีรีส์ 2 นะครับ จะเป็น BA หรือ BB นะครับ คราวนี้ถ้าเป็น 5610 นะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆนะครับ 5610 เลขเครื่องจะเป็นอะไรครับ ต้องขึ้นด้วย EA นะ ขึ้นด้วย L ครับ ขึ้นด้วย L นะครับ EA มัน 5640 นะครับ 5610 ต้องเป็น L นะครับ มาดูนะครับ นะครับ L นะครับ ชัดเจนนะครับ เป็น L นะครับ ถ้าเป็น 6610 นะครับ จะเป็น E นะครับ ถ้าเป็น 56 จะเป็น L นะครับ แล้วก็ข้อเหวี่ยง 5610 นะครับ จะเป็น 4.2 นะครับ ครับ มีใครจำได้นะครับ 56 จะเป็น 4.2 นะครับ ส่วน 66 นะครับ จะเป็น 4.4 นะครับ แต่พอเป็น 7610 ก็เป็นข้อเหวี่ยง 4.4 แล้วก็จะเป็นลูกสูบเทอร์โบสลักก้านสูบใหญ่นะครับ ทบทวนความจำนะครับ เครื่องปั๊ม H ไอดีโตนะครับ หัวฉีดเตี้ยนะครับ 76 เลขเครื่องเป็น F นะครับ เลขเครื่องเป็น F เครื่องปั๊ม H ไอดีโต อีกอย่างหนึ่ง 76 ต้องมีครับ มีเทอร์โบนะครับ นะครับ มีเทอร์โบนะครับ เลขตัวถังของซีรีส์ 3 นะครับ จะเป็นอะไรครับ BC นะครับ BC นะครับ ไม่ลืมนะครับ นะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ จะมีสาระดีๆ มาให้ท่านรับชมรับฟังนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กับสโลแกนว่ารู้ไว้ไม่โง่กับเซียนรถไถฟอร์ดเก่านอกนะครับ